เอ้ยมาส้มสวนผักไม่ผาเด้อนี่ นี่ต้นบักเขือบักเขือเปาะติเนอะ
เขียพลอย
บักเขือพ้อยนั่นละมีลูกแล้วเห็นไหม
อืมเขียพอ
นี่ได้มีลูกลูกมันอยู่ไสล่ะ
บ่มีกูปิดแล้วเด้
เอาบิดแล้วเด้อ
อืม
<laughs> แต่มันก็เห็นย้ำเศร้าอยู่สนอก นี่กับอันนี้ต้น
บักอัน
แมงลัก
บักบ่แม่นน้องรัก
ก็แมงลักตัวนั้นน่ะ นี่หยัง
วลพาแบบนี้
ก็แมงลักโหระพาเหรอ
อืม
โหระพากับผักอีตู้สนอกมาเป็นเด้อ
วลพาอันนั้นไปตู้ตัวนั้น
นี่ผักอีตู้
เออ อันนี้วลพา
อันนี้ อันนี้กะเพรา
เออวลพาน้ำ
แมงขอว่าแมงลักเนี่ยเนี่ย
บ่
เจ้ นี่บักแข้ง พุ่นน่ะต้นบักแข้งบอกเพื่อนนะเอ้ยเพื่อนพี่น้องเอ้ย ใหญ่บ่พุ่นน่ะ บักแข้งเพื่อนน่ะ นี่ นี่ต้นบักม่วงมียอดแล้วนี่ยอดน้อยๆมา ตัดเด็ดตัดตัดตัดเป็นพุ่ม นี่ต้นอย่างเนี้ย
อันเส้นนมเส้น
ต้นอย่างกระชาย
ใช่
เออ นี่ต้นบักฮุงบักฮุงโอ้ยบักฮุงเตี้ยแต่เขามีดอกแล้วเนอะ
เห็นจังว่ามันนั่น
ฮะ
สีสี
มีดอกแล้วเนี่ย บักฮุงบักฮุงมาปลูกที่กันแท้ ยาย
ที่อะไรล่ะ
เอ้ยเนี่ยต้นบักฮุงไงอะ
เปิดไปอีก
คุณน่ะ เอ้ยขักเนาะ
เปิดไปอีก
โอ้ยมาคั้นเหรอจะเปิดได้มันถือบักแข้งอะ ข่อยก็
แข้งเออเปิดไป
ข่อยก็คั้นเหรอ
แข้งเจ้าหักเด้อบักแข้งอ่ะกูสิมัดอยู่
นี่ไม่เงยขึ้นพี่น้องเอ๋ย
เออไม่เนื้อคืนกูสิปลูกกู
เออคืน
กูปลูกไว้
ค่อยย่างคืนพี่น้องเอ๋ยย่างไป
โอ้กูลืมบอกมึงซื้อฟาง
อือนั่นละ พูนนะพูนนะต้นบักแข้งเพิ่นนะพี่น้องเอ๋ยมันเป็นต้นอย่างนะ ต้นใด
นมเซนกระชาย
กระชาย อันนี้ต้นบักม่วงบักม่วงนี่เขาต้องมัดใส่ต้นบักฮุ่งหรอมันเนี่ย เนี่ย
นั่นละ
มัดใส่ต้นบักฮุ่งมันเงย นี่ นี่ก็ต้นยางผักแป้น ทีน่ะ
เออ
ต้นผักแป้นทีน่ะ
เออ
โอ้ต้นบักฮุ่งจะมาปลูกที่กันแท้
ปลูกนั่นละ
พุ่นนะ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  ปลูกจังเห็ดขึ้นนะละ พุ่นนะโอ้พี่น้องเอ้ย บักฮุ่งเพิ่นนะนี่ก็ต้น เห็นเด้ เฮ้ย นั่นนะงวยมันนะพี่น้องเอ้ยสุกแล้ว นี่ต้นบักทั่ว บักทั่ว เนาะปลูกดีอยู่หรอกแต่ไปใส่หัวพุ่นนะพี่น้องเอ้ย อืมยายเอ้ยยาย โอ้ยโอ้ยโอ้ย มองไม่หมองยางเลยแบบนี้ บักม่วงอีกต้นหนึ่งอันนี้มีมีดอกแล้วก็จะได้กินดอกไม้ปีเนี่ย บักฮู คุณฮู นี่ก็บักม่วง ปลูกที่กันหลาย <laughs> คักเนาะ นี่ต้นบักซีดาหรือจังไดเนี่ย นี่ต้นบักซีดา ไม่เห็นหน่วยเลยเนอะเอานั่นเด้
นี่
นี่หน่อยมีใบ สีดาพี่น้องนี่กะ <laughs> เถียงนะ เถียงเตียงเออ นี่ต้นบักพริก ปลูกเองได้ซะนี่ล่ะ นั่นน่ะปลูกบ่ปลูกเองอะอยู่หันน่ะ <laughs> มันเกิดเอง สมบูรณ์หลายพี่น้อง นั่นก็ต้นผักโขม นี่ก็ต้นข่า คนข่างามงามต้นข่าอะไรตะไคร้อยู่นี่ ตะไคร้ยุบขอบพี่น้อง ตะไคร้มันถึกเบียด แล้วก็ต้นนี่ต้นบักอื้อ ปลูกเอายอดแต่เสือไม่ได้ปลูกเอานั่น <laughs> โอ้นี่เด้โอ้นี่เด้โอ้ หัวแต่เห็นเพีย
ฮ่าฮ่า
สีดา
นั่นละ ลงให้แม่เห็น
เพีย เพีย
เออลงให้แม่เห็น
มันคือเอียงไปสั้นน่ะเนยเอ้ย ฮะ
เออ
คือเอียงไปหาเพิ่นสั้น
แต่ยังว่า
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะ นี่ไหล เอ้ย ปลูกจังไดเนี่ยเนอะ โอ้อันนี้มันตายตัวนะ <laughs> หมกฮง เอ้ยต้นกล้วยเพิ่นนะหลายหลายเด้ต้นกล้วยก็ได้ มามักแต่ต้นนี่นะมันงามดี ต้นกระชายเนี่ย
อันนั้นกูจะบอกอีเกนนั่นไปปลูก
ปลูกงาม นะปลูกงามดีเออมันปลูกงามดีทั้งงาม
ตะไคร้เออ อีเกนน่ะที่ไม่เกนบุญล่ะ
ทั้งงามถึงถึงอย่างไงถึงเอา
มันหนา
ทั้งหนาเออ เอาไปปลูกหนาบ้านก็ได้ได้มันเป็นก็จังเป็นสวน
ได้อยู่ มึงเอาวัฒนา
งาม บอ โอ้ยโอ้ยตาย ไม่ผาหลอดนี่เราเนี่ยไม่ผาลอย เอาตัวมาแข่งพี่น้องเลย หลอดตัวมาแข่งเอา <laughs> เอ้ยขักนะ
มันมาแข่งเนาะ
พี่น้องเอ้ย สวนไม่ผา
มันมีแต่ผักขี้ขา
มีถูกอย่างตี
อืมบอกว่ามีทุกอย่างไม่มีผักขี้ขา
นี่ต้นบกฮุ้งเพิ่นนะพี่น้องเอ้ย เพิ่นนะ นั่นขยะดอกนะหนึ่งแล้วมึงเราปลูกเราปลูกต้นกล้วยที่กันหลายหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
มีสมนังแบบกูปลูกงามเด้
พูดนะ พูดนะพูดนะพูดนะไปพูดนะ
โอ้เป็น
ต้นกะเพรางามงามสวยสไลด์
สวยรวยดีฮะนะ เออแล้วว่าสวยรวยดีฮะนะ
ไอ้บกม่วงเกิดเองพี่น้อง
เออปลูกเขาทานี่เจ้าปลูกของหรือว่า
พูดนะต้น
ช่วงของเจ้านี่
งามงามงามพูดนะ ต้นใดกระชายอะ นี่กะเพรางามขางามเนี่ยกระเพราก็ได้พูดนะ นี่กับม่วงปลูกเกิดเองเกิดเอง โอ้นะพี่น้องงามปานใดฝีมือมีผาหน่อย ฮะคนไหนให้กับเขาอยู่ <laughs> คักเนาะ ลมเย็นพัดสบายพี่น้องเอ๋ย เนี่ยเฮ็ดกับเขาอย่างนี้ ส่วนดาเมืองสวนของตะของผุนวะ คักเนาะ นี่ สวน จนเน่าแล้วนั่นน่ะก็ได้ นี่บักทั่วเพิ่น
บักทั่วกำลังเป็นดอก
บักทั่วกำลังเป็นดอกพี่น้องเอ้ย
เห็นบ่ หน่วย
เออเป็นหน่วยเป็นดอกมันอยู่นี่ละพุ่นน่ะ
โอ้กะ
ไม่เพ่นมากินได้พอดีละนะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
ไปต้นดอกพริกน้อย
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ บักทั่วเพิ่นน่ะ เอ้ยพูน พูน นี่แห่งงามคักพี่น้องเอ้ยพอกินแล้วอันเนี้ย อืมคักคักคักอีหลีเอาบักบุ้งผักบุ้ง นะพี่น้อง พุ่นน่ะบักพริกเพิ่นนะเกิดเอง ผักโขมเรามาตัดยอดหอยไปถามมีเพชรมีเพนอยู่ ตัดอันเนี้ยดอกมันออก นี่ต้นดอกไม้ไหว้พระ นู่นน่ะตะไคร้ ต้นกระเพรา นู่นน่ะเอ้ยคักอีหลีว่ะ มึงนี่หกอยู่ <laughs> มึงนี่ ละพี่น้องเอ้ยไปละพี่น้อง พอสนิทละเซิบๆสวนครัวมีผาน้อยกับห้องครัว เถียงน้าไหม <laughs> เฮินนะ บรรยากาศเป็นจังไดเป็นตะยูบ่ เฮิน เฮ้ยเปิดวิทยุฟังอย่างดีเลย อ่ะสวัสดีเนย บ๊ายบาย เฮ้ย